ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่งาน ASUS CES 2024 นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูว่าภายในงานนี้เนี่ยจะมีโน้ตบุ๊กแล้วก็ผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆบ้างนะของ ASUS ที่จะออกมาในปีนี้กันนะครับผมมาดูที่ทางนี้กันก่อนเลยนะจะเป็นโน้ตบุ๊กสายทำงานนะครับเป็นพวกตระกูล Zenbook ต่างๆนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Zenbook S สิบสาม โอ แอล อี ดี ตัวใหม่นะครับเห็นได้ว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยโอ้โหดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็หรูหรามากๆเลยนะตัวนี้เนี่ยน้ำหนักเบาแค่หนึ่งกิโลเท่านั้นนะครับ เบาเฉียบแล้วก็ตัวหน้าจอเขาเนี่ยเป็นแบบหน้าจอ โอ แอล อี ดี ด้วยนั่นเองนะครับรองรับ Thunderbolt สี่ สอง ช่องตัวนี้ชิปของเขาเป็นอะไรนะครับชิปตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Intel Core Ultra เจ็ด นะครับตัวล่าสุดเช่นเดียวกันนะแล้วก็สังเกตเลยว่าตัวโน้ตบุ๊กของเขารุ่นใหม่ที่เป็นตัว Core Ultra เนี่ยตัวแป้นคีย์บอร์ดของเขานะครับจะมีปุ่ม Copilot ด้วยนะอ่านี่คือตระกูล Zenbook นะครับทั้งหมดเลยที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้มีปุ่ม Copilot มาด้วยอ่า ถัดมานะครับฝั่งทางขวามือตรงนี้นะจะเป็นตัว Zenbook สิบสี่ โอ แอล อี ดี นะครับเป็น Lumina โอ แอล อี ดี ด้วยนะเขาเคลมว่าเป็นหน้าจอเนี่ยที่อัปเกรดขึ้นมาจากรุ่นเก่านะครับผมความละเอียด สาม เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์หน้าจอ สิบหกต่อสิบ Nano Edge นะ ซี พี ยู เนี่ยก็เป็นตัว Intel Core Ultra เช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้คือ up to Core Ultra ไนน์ นะแล้วก็ในส่วนของฝั่ง ซี พี ยู ที่เป็น เอ เอ็ม ดี กันบ้างนะครับผมก็มีเหมือนกันนะทาง ASUS เนี่ยก็จะเป็นตัวรหัส เอ เอ็ม ดี Ryzen ตัวใหม่นะผม Ryzen แปดพัน Series นะครับมาในงานนี้แล้วนะเป็นตัว แปดแปดสี่ศูนย์ เอช เอส นะครับสถาปัตยกรรม Gen สี่ แล้วก็จะมีตัวชิป เอ ไอ เพิ่มเข้ามาก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ซี พี ยู Gen ใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคือจะมีพวกชิปตระกูล เอ ไอ เนี่ยเพิ่มเข้ามาด้วยค่อนข้างเยอะเลยนะก็คือแทบจะทุกรุ่นเลยนะครับที่เป็นตัว Core Ultra แล้วก็ Ryzen แปดพัน Series เนี่ยเขาจะตีบวก เอ ไอ เพิ่มเข้าไป มาดูทางนี้กันบ้างนะครับอันนี้เขาให้ดูกันว่าวิวัฒนาการของหน้าจอ Duo เนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงนะครับทางซ้ายมือเนี่ยคือเป็น Project Peacock นะอันนี้คือไอ้บอลเห็นน่ะตั้งแต่ CES สองพันสิบเก้า แล้วแต่รู้สึกว่าจะไม่ได้มาขายในไทยนะครับแล้วก็พัฒนาต่อมานะครับเป็นตัว Zenbook สิบสี่ เอ็กซ์ นะครับที่ตรงจอ Touchpad ของเขาเนี่ยจะเป็นตัวหน้าจอนะที่นี่ที่ออฟฟิศแอนิมอนก็มีอยู่เครื่องหนึ่งเหมือนกันนะครับตัวเนี้ยเป็นจอ Touchpad ที่ถัดมาเป็นตัว Duo ก็จะเป็นจอตรงเหนือแป้นคีย์บอร์ดตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นตัว Zenbook สิบเจ็ด โฟร์ ตัวนี้มีขายในไทยนะครับแต่บอกเลยว่าอาจจะไม่ค่อยเห็นกันเท่าไหร่นะครับแล้วก็มาดูตัวล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้ก็คือตัว Zenbook Duo ชื่อเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะมีสองหน้าจอบนล่างแบบ Full Screen เต็มๆเลยนะครับจริงๆแล้วนะครับผมมันก็แอบดูคล้ายกับอีกแบรนด์หนึ่งเหมือนกันนะที่เป็นหน้าจอ Full Screen สองอันแบบนี้ สามารถเอาคีย์บอร์ดเนี่ยไปโปะแบบนี้นะครับผมเพื่อใช้งานจอเดียวก็ได้เช่นกันนะ ต่อจากฝั่ง Zenbook นะครับผมทีนี้มาดูทาง vivobook กันบ้างนะครับผมก็เป็นโน้ตบุ๊กสายทำงานที่อัปเกรดขึ้นมาใหม่นะครับผมตัวทางซ้ายมือของเพื่อนๆตัวนี้นะครับเป็นตัว vivobook เอส สิบหก โอ แอล อี ดี นะครับผมหน้าจอเนี่ยก็ถูกขยายใหญ่ขึ้นมาเป็น Panel OLED สัดส่วน สิบหก ต่อ สิบ ความละเอียด สามจุดสอง เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Ryzen เก้า นะครับ Ryzen เก้า แปดเก้าสี่ห้า เอช เอส ตัวแบบระดับท็อปๆเลยนะ มีปุ่ม Copilot มาให้ด้วยนะครับ อืม งานประกอบเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับ แล้วก็ตัวฝาหลังของเขาเนี่ยโลโก้ ASUS vivobook ก็เปลี่ยนใหม่นะครับผมดูมินิมอลมากขึ้นนะ โอ้โห น้ำหนักเนี่ยถือว่าเบามากนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยหน้าจอ สิบหก นิ้วนะ แต่หนักแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเท่านั้นนะครับ balance เนี่ยถือว่าทำได้ดีอยู่นะ เออ เปิดปิดฝาพับมือเดียวได้ด้วย balance เขาทำได้ค่อนข้างดีนะครับผม ส่วนฝั่งทางขวามือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว vivobook เช่นเดียวกันนะครับ แต่จะลดหน้าจอลงมาเหลือ สิบสี่ นิ้ว แล้วก็ตัว สิบห้า นิ้วนะครับ อันนี้เป็นตัว สิบสี่ นิ้วก่อน ตัว สิบสี่ นิ้วนะครับ น้ำหนัก หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมนะครับ ซึ่งรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ต่างกับตัว สิบหก เท่าไหร่นะ เออ เนี่ยลองแบบถือถือจับกันดู รู้สึกว่าแบบหนักพอๆกันเลยนะครับ แล้วก็ตัวทางขวามือตรงนี้จะเป็นตัว vivobook Pro สิบห้า โอ แอล อี ดี นะครับ มีคำว่า Pro เนี่ยก็คือจะมีตัวการ์ดจอแยกมาให้นะครับ ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าการ์ดจอแยกของเขาจะเป็นตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับ มี Mux Switch ให้ด้วยนะ เหมือนพวกตระกูลที่เป็น ROG Gaming เลยนั่นเองนะฮะ แล้วก็ทางมุมบนซ้ายตรงนี้นะครับ ตัว Touchpad ของเขาเนี่ยจะมีตัวปุ่ม Dial เพิ่มเข้ามาตรงนี้นะ ใช้สำหรับพวกโปรแกรม Adobe ต่างๆนะครับ เวลา adjust ปรับค่าอะไรประมาณนี้นะ อืม แล้วก็สังเกตนิดหนึ่งนะครับผมตัว vivobook Pro ที่เป็น สิบห้า โอ แอล อี ดี เนี่ยจะไม่มีปุ่ม Copilot นะครับผม ไม่มีนะ บางรุ่นมีบางรุ่นก็ไม่มี มาต่อที่ตัวบูธ ROG กันบ้างนะครับผมตัวแรกที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับผมคือ New Model เลยนะครับผม All New Design นะครับก็คือตัว ROG Zephyrus G สิบสี่ นะครับผมดีไซน์เนี่ยบอกเลยว่าสวยมากๆ ส่วนตัวเนี่ยไอ้มอนก็ชอบตัว G สิบสี่ มาตั้งนานแล้วนะครับผมพอเห็นตัวใหม่มาเนี่ยคือใจละลายเลยนะครับ ตัว touchpad ของเขาเนี่ยดีไซน์แบบขนาดใหญ่แล้วก็แบบดูสวยอ่ะรู้สึกว่าเป็นกระจกด้วยนะครับผม touch เนี่ยคือลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะครับด้านตรงนี้ก็มีปุ่ม hotkey มาให้ สี่ ปุ่มเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวด้านหลังของเขาเนี่ยก็เปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะครับจะเป็นไฟเส้นลายขวางแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะมีโลโก้ ROG เหมือนเดิมนะครับผมโดยภาพรวมแล้วเนี่ยดีไซน์คือดูดีขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะครับส่วนตัวเนี่ยคือชอบมากเลยนะมาดูสเปคของเขากันบ้างนะครับตัว G สิบสี่ เนี่ยจะเป็นตัว ซี พี ยู Ryzen แปดพัน Series นะครับแล้วก็การ์ดจอเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ หน้าจอนะครับผมขนาด สาม เค สิบหกต่อ สิบ เป็น Panel โอ แอล อี ดี นะครับผม Refresh Rate เนี่ยก็สูงสุด ร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะ โอ้โห สวยงามคมชัดมากๆนะครับ แรมเนี่ยก็ใส่ได้สูงสุด สามสิบสอง กิก แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ ด้วยนะ โอ้โห สเปคเนี่ยคือจัดเต็มนะครับ แล้วก็ให้ดูทางขวานิดนึงนะ ทางขวาเนี่ยให้ดูว่าโมเดลแชสซีเขาเนี่ยว่าเขาทำยังไงนะครับ เริ่มจากแผ่นอลูมิเนียมแชสซีตรงนี้นะครับ ตัด ซี เอ็น ซี มานะ แล้วค่อยเจาะรูเจาะรูไปเรื่อยๆ จนมาเป็นแผ่นอันนี้อันสุดท้ายนะครับผม โห งานของเขาเนี่ยคือเนี้ยบจริงๆนะ เป็นอลูมิเนียมชิ้นเดียวแล้วก็มาเจาะ ซี เอ็น ซี นะครับผม เจ้าตัว จี สิบสี่ นี้นะครับ นอกจากสีขาวแล้วเนี่ยเขายังมีตัวที่เป็นสีดำด้วยนะ เผื่อใครที่แบบสีขาวมันเปื้อนง่ายนะครับ สีดำแบบนี้เขาก็มีนะ แต่ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นตัว จี สิบหก นะครับ ตัว จี สิบหก เนี่ยเขาจะมีตัว เอส ดี Card Reader ตัวเต็มมาให้นะครับ ดีไซน์จะเหมือนตัว สิบสี่ เลย น้ำหนักก็ค่อนข้างเบานะครับ ส่วน จี สิบสี่ นะครับผมตัวพอร์ต เอส ดี Card ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบไมโครนะครับผมขนาดเล็กกว่าตัว จี สิบหก นะ อืมส่วนสเปคอื่นๆนะครับผมคล้ายๆกันนะ แต่ตัว จี สิบหก นะครับจะเป็นตัว Intel Core Ultra นะ สูงสุดตัว Core Ultra เก้า นะครับ หนึ่งแปดห้า เอช ส่วน จี สิบสี่ เนี่ยจะเป็นตัว Ryzen แปดพัน Series นั่นเองนะครับผมสเปคก็คือคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ ซี พี ยู คนละยี่ห้อกันนะ ในเรื่องของน้ำหนักตัวนะครับผมตัว จี สิบสี่ เนี่ยจะหนัก หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับผมถือว่าค่อนข้างเบานะไม่หนักเลยนะครับ แล้วก็ตัว จี สิบหก เนี่ยจะหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า กิโลนะครับผมส่วนตัวก็ไม่รู้สึกว่าหนักเหมือนกันนะครับผมถ้าเทียบกับตัว จี สิบห้า รุ่นเก่าเนี่ยก็หนัก สอง กิโลกว่าแล้วนะ อันนี้ถือว่าเบาลงกว่าเดิมค่อนข้างเยอะแล้ว ได้จอใหญ่ขึ้นด้วย ขยับมานะครับ มาดูตัว ROG Strix กันบ้างนะครับผมตัว Strix Scar สิบแปด ตัวนี้นะครับ จอใหญ่บึมบัมมากๆนะ โอ้โห ขนาดเครื่องเนี่ยหนักสุดๆนะครับผมตัวนี้เนี่ยน่าจะหนักประมาณ สาม กิโลได้เลยนะเนี่ย มีบอกไหมตรงนี้นะครับ น้ำหนักตัวเครื่อง ไม่มีบอกตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ การ์ดจอเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ แล้วก็ ซี พี ยู เนี่ยเป็นตัว Core ไอ เก้า นะครับ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะครับ ไม่ใช่ Core Ultra นะถ้า Core Ultra เนี่ยจะอยู่ในโน้ตบุ๊ก Thin and Light นะครับ ส่วนที่พวกที่เป็น gaming โน้ตบุ๊กจ๋าๆ สเปคแรงๆเนี่ยยังเป็นตระกูล Gen สิบสี่ รหัส เอช เอ็กซ์ อยู่นั่นเองนะครับผม ตัวเครื่องเนี่ยดีไซน์ก็จะคล้ายๆเดิมนะครับผม อัปเกรดในเรื่องของสเปคขึ้นมาใหม่นะ อันนี้เป็นตัว Scar สิบแปด นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว Scar สิบหก นะครับผม ก็คือ sizing เนี่ยก็คือจะเล็กลงมาค่อนข้างเยอะนะ ตัวนี้เนี่ยคีย์บอร์ดจะไม่มี numpad นะครับ แต่ตัว สิบแปด เนี่ยจะมี numpad มาให้ แล้วก็สังเกตนิดนึงนะครับผม ตัวที่เป็นตัว Strix Scar นี้เนี่ยเขาจะมีปุ่ม Print Screen มาให้ด้วยนะ อันนี้คือชอบมากนะครับ ต่างกับพวกตระกูลที่เป็น Zephyrus นะจะไม่มีปุ่ม Print Screen มาให้ แล้วก็พวกรุ่นใหม่ๆพวกนี้ยังไม่มีตัวปุ่ม Copilot นะผมจะเห็นได้ว่าโน้ตบุ๊ก ASUS เนี่ยบางรุ่นมีบางรุ่นก็ไม่มีนะ ขึ้นอยู่กับแต่ละโมเดลนะครับผม ต่อจากตัว Strix Scar นะผมมาดูตัว Strix ธรรมดากันบ้างนะผมจะมีตัว Strix สิบแปด แล้วก็ตัว Strix สิบหก นะครับ ดีไซน์ก็จะคล้ายๆกับตัว Scar ก่อนหน้านี้แหละเพียงแต่ว่าตัวลายคีย์บอร์ดของเขาจะไม่เหมือนกันนะครับ ตัว Scar เนี่ยจะมีลายขวาง เยอะๆนะตัวนี้จะเป็นแบบลายเรียบๆมินิมอลไปนะผมสเปคเนี่ยก็จะลดทอนลงมาจากตัว Scar นิดนึงนะครับดีไซน์ก็คล้ายๆกันนะผมสเปคก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันด้วยประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เพื่อนๆก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับตัว ROG Ally นะนิยมในบ้านเรานะผมแล้วก็จริงๆแล้วไอ้วันนี้แอบไปถามทาง ASUS นะว่าจะมีตัว ROG Ally สอง มาหรือเปล่านะครับเขายังแบบอุบๆอยู่นะยังไม่บอกนะครับผมแต่เขาบอกว่าจะมีรุ่นใหม่มาคงอาจจะแบบประมาณปลายปีนี้นะส่วนฝั่งทางขวามือตรงนี้นะครับจะเป็นตัว ROG Phone นี่เลยนะครับผมดีไซน์นี่คือเปลี่ยนใหม่หมดเลยจากก่อนหน้านี้นะครับดีไซน์เนี่ยคือดูล้ำขึ้นแล้วก็มีอุปกรณ์ gadget อะไรต่างๆเยอะขึ้นมากนะครับ นี่นะนี่คือตัวเครื่องเขา ซี พี ยู นะผมเป็นตัว Snapdragon แปด Gen สาม นะครับกล้องหลังเนี่ยมีสามตัวแฟลชหนึ่งอันแล้วก็มีโลโก้ ROG ตรงนี้ด้วยเป็น อาร์ จี บี ปรับสีไฟได้นะครับเออน้ำหนักถือว่าค่อนข้างเบานะรู้สึกว่าไม่หนักเลย หน้าจอก็ดูแบบสีสันคมชัดมากนะครับพรีเมียม ดูสเปคของเขาแบต ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์มีพวกกันสั่นหกแกนอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีตัวระบายความร้อน ซี พี ยู ด้วยนะเนี่ยเป็นตัวพัดลมเป่า cooling ตรงนี้นะแล้วก็มีตัวเครื่องเนี่ยจะมีสีเทาแบบนี้นะครับผมกับตัวสีดำเห็นได้ว่าลวดลายของเขาเนี่ยเป็นไฟวิ่งสวยงามเลยนะครับตัวนี้เป็นรุ่นธรรมดาส่วนตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นรุ่นโปรนะครับผมเนี่ยแล้วก็มาดูทางฝั่ง accessory ของทาง ASUS กันบ้างนะครับผมก็จะมีทั้งไมค์เมาส์คีย์บอร์ดแล้วก็ตัวหูฟังนะครับผมหลักๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นตัวเมาส์ตัวนี้นะครับผมอันนี้อันนี้บอลสนใจมากนะคือน้ำหนักมันเบาจริงๆนะครับผมแค่แบบห้าสิบสี่กรัมเท่านั้นนะครับผมแล้วก็นี่เขามีแยกชิ้นส่วนให้ดูด้วยว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะเนี่ยโอ้โห เบามากอ่ะ เนี่ย เบามากนะผมเหมือนข้างในแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะเหมือนข้างในมันกลวงนะครับผมมาดูที่จอของตัว ROG รุ่นใหม่กันบ้างนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นจอ ROG Swift OLED นะครับขนาดเนี่ยสามสิบเก้า นิ้วแล้วก็มีความโค้งเนี่ยถึง แปดร้อย อาร์ กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เคลมว่าเป็นหน้าจอเนี่ยที่โค้งมากที่สุดในโลกด้วยนะครับผมจอนี้ก็เป็น Panel OLED นะครับตัวนี้เนี่ยความสว่างสูงสุด หนึ่งพันสามร้อย nits ด้วยกันนะครับผมไม่พอนะครับนอกจากตัวจอเขาแล้วเนี่ยเขาก็มีตัว arm นะครับผมตัวขาจับจอที่เป็น ROG ด้วยนะครับอันนี้แอบถามมานะว่าแถมมาให้กับตัวหน้าจอหรือเปล่านะผมไม่แถมนะขายแยกนะครับให้ดูตัวขาจับจอนิดนึงนะครับผม โลโก้ ROG ความพรีเมียมเนี่ยคือพรีเมียมมากมีที่เก็บสายไฟติดกับขอบโต๊ะได้อะไรประมาณนี้นะครับขยับถัดมานะครับมาดูทางฝั่งที่เป็นตัวเมนบอร์ดกันบ้างนะครับก็จะเป็นเมนบอร์ดตระกูลใหม่ต่างๆนะตัว Maximus นะครับ แซด เจ็ดเก้าศูนย์ ก็จะเป็นตัวชุดน้ำของเขานะครับ Strix แอล ซี สาม นะครับสามร้อยหกสิบองศาก็คือสามารถปรับตัวปั๊มน้ำตรงนี้ได้นะผมตัวโลโก้ของเขาเนี่ยเป็นแม่เหล็กนะจะหมุนซ้ายหมุนขวาได้หมดเลยนะผม adjust ได้นะเวลาเราใส่กับเคสเครื่องของเรานะครับแล้วก็มีที่เป็นสีขาวด้วยนะครับเผื่อใครไม่ชอบสีดำนะก็มีที่เป็นตัวสีขาว ส่วนฝั่งทางนี้นะครับโอ้โหนี่คือชุดน้ำแบบจัดเต็มนะครับทั้งระบบเลยทั้งตัวการ์ดจอแล้วก็ตัว ซี พี ยู สีขาวนะปกติเห็นแต่สีดำนะครับอันนี้คือจะเป็นเซตสีขาวมาใหม่นะครับผมเปิดให้ดูข้างในได้ด้วยโอ้โห อยากได้สักตัวเลยแหละเอาไปตั้งที่บ้าน เก็บสายไฟนี่อย่างเนี้ยบอะ ขยับถัดมาตรงนี้นะครับจะเป็นตัวการ์ดจอรุ่นใหม่นะครับผมที่เพิ่งเปิดตัวมาเลยนะครับเป็นตระกูล อาร์ ที เอ็กซ์ สี่พัน Super ตัวนี้นะครับผมขนาดใหญ่โอ้โหหนักเบิ่มมากนะครับตัวนี้คือ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super ROG นะครับผมของตัว ROG เขาขนาดเนี่ยโอ้โหไซส์แบบบิ๊กบิ๊กเบิ่มเบิ่มเลยนะครับ ดูซิงด้านในของเขานะครับผมบอกเลยว่าจัดเต็มมากนะพัดลมสามตัว งานเนี่ยถือว่าเนียบแล้วก็ดีนะครับผมแต่ถ้าตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super ยังไม่สะใจนะครับมาตัวนี้เลยนะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ บี ที เอฟ นะครับ บี ที เอฟ เนี่ยย่อมาจากอะไรนะครับย่อมาจากคำว่า Back to the Future นะโอ้โหไซส์เนี่ยโอ้โหหนักมากอ่ะเดี๋ยวเทียบให้ดูเดี๋ยวยกเทียบให้ดูถ้าว่าอันนี้ใหญ่แล้วหนักนะดูดิ โอ้โห คนละไซส์เลยนะครับอันนี้คือหนักกว่าเยอะเลยนะมือมือสั่นนะเนี่ยถือมือสั่นไม่กล้าวางแรงนะครับแล้วก็สิ่งที่พิเศษมากๆนะสำหรับตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ บี ที เอฟ นะครับหรือว่า Back to the Future เนี่ยคือเขาจะไม่มีตัวที่เสียบสายไฟตรงนี้ไม่มี pin ละเขาจะเสียบสายไฟผ่านตัวเมนบอร์ดนะครับผมนี่เขาลองเสียบให้ดูนะเนี่ยก็คือเขาจะมี pin ตรงนี้นะครับ เสียบจ่ายไฟผ่านตัวเมนบอร์ดได้โดยตรงเลยนะไม่ต้องมีสายฟงสายไฟและเกะละกะด้านหน้าตรงนี้ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัว Contact Point ตรงนี้นะครับที่จ่ายไฟ พี ซี ไอ อี เนี่ยสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดถึงหกร้อยวัตต์กันเลยทีเดียวนะและจะรองรับเฉพาะบางเมนบอร์ดเท่านั้นนะผมไม่ใช่ใช้ได้กับทุกบอร์ดนะเดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องของเขาเต็มๆนะครับจะเห็นได้ว่าด้านหน้าเนี่ยไม่มีสายไฟเลยนะครับมีแค่ตัวสายปั๊มน้ำตรงนี้เท่านั้นนะ อันนี้เป็นด้านหลังของเขานะครับผมก็คือสายไฟเนี่ยจะมาเกะละกะอยู่ที่ด้านหลังแทนนะด้านหน้าคือเนียนกิ๊ก แล้วก็มาดูส่วนของตรงนี้นะผมจะเป็นพวก ROG NUC นะครับก็คือตัวนี้เลยนะเป็นพวก mini พี ซี ขนาดเล็กนะครับซึ่งไซส์ของเขาเนี่ยจะเล็กกว่าพวก mini ไอ ที เอ็กซ์ เสียอีกสเปคของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับบนโน้ตบุ๊กนะครับผมก็คือใช้ชิปตัวการ์ดจอตัว ซี พี ยู เนี่ยเป็นของโน้ตบุ๊กหมดเลยนะซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Core Ultra ตัวใหม่ล่าสุดนะผมแล้วก็การ์ดจอเนี่ย up to สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ด้วยกันรู้สึกว่าใน ASUS ในบ้านเราเนี่ยก็จะนำมาขายเหมือนกันนะซึ่งจากที่บอลลองเล่นดูก็ถือว่าเล่นได้ค่อนข้างลื่นไหลไม่มีปัญหาเลยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับผมถัดมานะครับจะเป็นหน้าจอแบบ ทู in วัน นะครับผมตัวนี้ก็พิเศษมากๆนะคือเป็นหน้าจอ สี่ เค นะครับผม สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็จะเป็นหน้าจอ Full เอช ดี สี่ร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ นะครับผมสามารถปรับได้ สอง ระบบเลยนะเนี่ยเป็น World First OLED Gaming Monitor ที่ปรับได้ Dual Mode นะครับผมแล้วก็จะมีตัว Light Bar ตรงนี้ด้านบนมาให้ด้วยนะซึ่งจากที่ถามมานะผมไม่ได้แถมให้มาในกล่องเหมือนกันต้องไปหาซื้อแยกนะผมสามารถปรับสีไฟปรับอุณหภูมิได้ผ่านตัวโปรแกรม widget ของเขานะครับประมาณนี้นะคร่าวๆแล้วก็ในส่วนทางขวามือตรงนี้นะครับจะเป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี สี่ สี่ร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์นะ สูงมากนะครับ นี่เขา test ให้ดูเลยนะว่าถ้าเป็นจอ สิบ เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ สองร้อยสิบ เฮิร์ตซ์ สี่ร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ กล้องเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นนะ แต่ถ้าด้วยสายตาที่คนดูตอนนี้นะครับ สายตาที่มันมองดูนะผมก็คือตัวด้านบนตรงนี้เนี่ยที่เป็น สี่ร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยมันจะคมชัดมากที่สุดนะผมในขณะที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยคือดูเบลอไปเลยนะ อันนี้คือบอกเลยว่าใครที่แบบใช้หน้าจอ สี่ร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์แล้วกลับมาใช้พวกจอที่แบบเฮิร์ตซ์ต่ำกว่าเนี่ยอาจจะมีแบบเสียสายตาได้นะครับ ต้องแบบขยับไปเป็น สี่ร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์นะประมาณนี้ สีมันสวยมากจริงๆอ่ะ เอาไปตั้งอยู่บ้านได้ไหม อยากได้เลย ปิดท้ายนะครับผมมาดูตัวโน้ตบุ๊ก ASUS tuf Gaming กันบ้างนะครับก็จะเป็นตัวโมเดลใหม่ทั้งหมดเลยในปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ไล่จากทางขวามือนะครับ จะเป็นตัว tuf Gaming เอฟ สิบหก เอ สิบหก แล้วก็ตัว เอ สิบห้า นะครับ สเปคเนี่ยอาจจะใช้ตัวโมเดลเก่าอยู่นะครับผมตัว เอ สิบหก ตัวนี้จะเป็นตัว Intel เจ็ดสิบสาม นะ แต่ใช้เป็นตัวรหัส เอช เอ็กซ์ นะครับผมจากเดิมเนี่ยจะเป็นแค่รหัส H เท่านั้นนะ แล้วก็การ์ดจอเนี่ยเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ หน้าจอนะผมก็อัปเกรดขึ้นมาเป็นความละเอียด สอง เค หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ตัวการ์ดจอของเขาเนี่ยเขาเคลมเลยว่าเป็นการ์ดจอวัตต์เต็มทุกโมเดลนะครับผมก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ทั้งหมดเลยนะ อันนี้นะครับก็จะเป็นตัว เอ สิบหก ซี พี ยู เนี่ยจะเป็นตัว Ryzen นะครับ Ryzen เก้า เจ็ดสี่แปดห้า เอช เอ็กซ์ เจ็ดพัน Series นะผมไม่ใช่ตัว แปดพัน นะ แล้วก็สุดท้ายนะครับตัว เอ สิบห้า นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็น Ryzen แปดพัน Series แล้วนะผมเป็นตัว แปดเก้าสี่ห้า เอช ด้วยกัน ประมาณนี้นะผมการ์ดจอเนี่ยยังเป็นตัวตระกูล อาร์ ที เอ็กซ์ สี่พัน Series ทั้งหมดเลยนะผมดีไซน์ก็อาจจะคล้ายๆเดิมนะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปมาก ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับบูธ ASUS ในงาน CES สองพันยี่สิบสี่ นะครับ บอกเลยว่าสินค้าที่อยู่ในงานนี้เนี่ยก็คือเข้าไทยเกือบจะทั้งหมดเลยนะผมใครที่สนใจโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ คอมรุ่นใหม่ การ์ดจอตัวใหม่ ก็อย่าลืมรอติดตามดูกันดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ไอ้บอลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผมยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพราะ channel คอมคราฟกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย